สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องฟิลิปมารับรถกับป.รุ่งเรืองนะครับ เป็นไงการบริการที่นี่
ดีมากครับ
ดีมากนะครับ ลูกค้าพูดเองนะ ผมไม่ได้เตรียมนะ เป็นไงนะครับ แล้วสภาพรถที่เห็นเป็นไงถูกใจไหม
ถูกใจครับ
ตอนแรกคือมาดูเนี่ยดูเป็นรถอะไรนะ
ดูรถเก๋งอ่ะ
ดูรถเก๋งนะครับ ดูรถเก๋งแต่ใจน้องเนี่ยอยากได้กระบะนะครับ ผมแล้วก็มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องในส่วนของอาชีพนะครับ
ครับผม
ในส่วนของเรื่องเขาเรียกอะไรนะการตรวจสอบรายได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ
ครับ
ก็เลย อ่ะไหนๆอยากได้กระบะเดี๋ยวเซลล์ก็จัดการให้ก็ได้กระบะสมใจแล้วนะวันนี้นะครับ
ครับ
ก็รับรถแล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับ ก็ขอให้ปีใหม่แล้วก็ให้น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วกันเนาะ
ครับ
นะครับแฟนเพจคนไหนนะครับ ยังอยากหารถมือสองอยู่ก็ลองดูในคลิปวิดีโอในเพจไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้บอกว่ารถดีนะครับ ไม่ได้บอกว่ารถสวย แต่ดูรีวิวจากลูกค้าเอาแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ รับรถเฮงๆรวยๆลูกค้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย